สวัสดีครับ ตอนที่แล้วเราได้คุยกันถึงอาการเตือนว่าแบตเตอรี่ของท่านนั้นเสื่อมสภาพควรเปลี่ยนก่อนเกิดปัญหาครับ มาดูการดูแลรักษาแบตเตอรี่ไม่ให้เสื่อมก่อนเวลาควรครับ อย่างแรกคือให้แบตเตอรี่ได้ประจุไฟสม่ำเสมอ หากไม่ได้ใช้รถนานๆ อย่างเช่นตอน work from home ก็ควรสตาร์ทเร่งเครื่องที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ สักวันละ สิบ นาที หรืออย่างน้อยก็วันเว้นวัน อย่างที่สอง อย่าโหลดประดาเครื่องใช้ไฟฟ้าเกินสเปคมาตรฐานมากไป เพราะแบตเตอรี่จะต้องประจุและจ่ายไฟมากและต่อเนื่อง ใช้หนักก็เสื่อมเร็วเป็นธรรมดา นอกจากนั้นสำหรับท่านที่ใช้รถกลางคืนยาวๆ เช่นทำงานคนละจังหวัดกับบ้าน หรือขับรถตรวจงานตอนกลางคืน ใช้ไฟส่องสว่างตลอด แบตเตอรี่ทำงานตลอดเวลาก็เสื่อมเร็วครับ กรณีที่เป็นแบตเตอรี่แบบเติมน้ำกลั่น ก็ต้องหมั่นเติมน้ำกลั่น สวัสดีครับ